เอาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม slendrina อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ใน มันมีหลายซีรีส์มากเลยนะครับผมมันมีหลายภาคมากเลยนะครับสำหรับ slendrina นะครับผมแล้วก็ น่าจะเป็นThe Child of slendrina นะครับผมโอเคนะครับผมก็วันนี้เรามาเล่นเกมนะครับผมตอนกลางคืนกันนะครับประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับผมไม่ได้มาเล่นแค่คนเดียวนะผมมีใครบ้างนะฮะคนแรกนะครับผมคือใครฮะ
น้องแก้วค่ะ
ครับผมคนที่สองล่ะ
น้องเก้งครับ
คนที่สามล่ะ
น้องก้องครับ
โอเคครับมีน้องก้องด้วยนะครับผม3คนนะครับผมก็ มาหลอนด้วยกันเลยนะฮะกลัวผีไหม
กลัวค่ะ
โอเคนะผมจัดไปเลยนะฮะ สำหรับใครทุกคนที่กลัวผีในตอนนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กันให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมนะใส่หูฟังแล้วก็ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังนอนน่าจะเป็นกำลังนอนอยู่นะฮะ ขยับแล้วนะครับ เฮ้
เฮ้ย
ย
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห แมงมุมนะครับ แมงมุม น่ากลัวมากเลยนะ
ไม่กลัวครับ
โอเค ตอนนี้ก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับ มันนี่มันที่ไหนวะเนี่ย ขยับตัวยังไม่ได้นะฮะโอเคขยับตัวได้แล้วนะครับ โอเค อ้าวมาเจอกุญแจพอดีนะฮะ มันกับมันเลื่อนได้นะผมส่วนตรงนี้ ไม่มีอะไรนะฮะ ข้างบนนี้ล่ะ เฮ้ยไม่มีนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เหมือนกับเราโดนขังอยู่นะฮะ ไปด้านขวาก่อนเลยกันนะครับผม
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดีเราไปด้านร้ายก่อนเลยกันนะฮะ ร้ายก็ร้ายจริงๆนะผมไม่มีอะไรเลยนะฮะ ครั้งนี้
ขวาร้าย
ไม่เคยเล่นมาแต่ก่อนเลยนะฮะแต่เป็นกับ
ซ้ายดี
ใช่ฮะ มันไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะผม slendrina ฮะผมเพิ่งมาเล่นนะครับ โอ้โหล็อกนะฮะ โอเคเราจะมาเข้าในห้องนี้กันก่อนนะห้องนี้เปิดได้ครับผมรีบเข้าเลยนะครับ พอดีเห็นคุณเจอแล้วนะฮะ
เจอ
เรียบร้อยนะครับผม มีน้ำยาด้วยนะครับ
เอาเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว เหมือนกับได้ยินเสียงอะไรจะผ่านหน้าประตูเรา พี่ได้ยินเสียง มันคืออะไร ได้ยินไหมหนูได้ยินไหม
ได้ยินอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันกำลังมา โอเคน้ำปลาเชงเราจะจำไว้นะครับว่าห้องนี้มีน้ำปลาเชงด้วยนะฮะ ก็คือน้ำ เซรุ่งนั่นเองนะครับ
ก็ดูจะจำ
โอเคเราจะไปทางนี้ก่อนนะครับ
อุ้ย
ล็อกนะครับ
เจอแล้ว
โอเคเราจะไปทางนี้แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรนะรีบเข้าเลยรีบเข้าเลย นี่โอเคในนี้มีนะครับ โอเคครับทางนั้นเราไปแล้วนะฮะ ตรงนี้เราก็เฮ้ย เดี๋ยวเห็นมันไหมดูเห็นไหมอุ้ยน่ากลัวว่ะ
เห็น
แต่มันยังไม่เห็นเรานะตอนนี้
ไปฉีดยารอก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรายังไม่พลังเรายังไม่ลด เราต้องระวังนะฮะ ตอนนี้มันหยุดดูเราอยู่มันอยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้มันไปแล้วนะครับ มันไปแล้ว ตรงนี้เปิดได้ เข้ามาโอ้โหมีน้ำปลาเชงทั้งสองเลยนะครับ
เอาเลย
เดี๋ยว พี่ได้ยินเสียงมันเดินมา หามุมหลบก่อนพี่หลบก่อน มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว มันอยู่ไหนวะ
เอาดูดิ
เดี๋ยวถ้ามันได้ยินเสียงเราเดินมันจะเข้ามา โอเคไม่มีอะไรแล้ว โอ้โห
น้ำปลาเชงเลย เดี๋ยวเราจะลืมอีกนะ
ไม่ลืมพี่จำได้แล้วนะ ตอนนี้พี่หากุญแจ กุญแจไม่มี มีแต่น้ำปลาเชงเอามีแต่ โอ้ยตกใจ
น้ำปลาเชง
โอเคเพิ่ม โอ้โห ทั้งกลัวทั้งฮาทั้งโหดนะฮะ ตายแล้ว แต่ว่าแตกเลยนะฮะเมื่อกี้
เห็นไหมบอกว่าสลาลีน่า
โอเคนะครับ
slendrina เฮ้ย
สเรนดีเนาะเหรอ
นั่นไงมันนั่นไงมัน
เฮ้ย
มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเรา
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวขอหลบก่อนขอหลบก่อน
ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวหลบก่อนแป๊บนึง เข้าห้องนี้ก่อนโอเคห้องนี้มี
น้ำปลาเชง ถ้ามัน
น้ำ มีอยู่แต่ตอนนี้พี่หากุญแจพี่อยากได้กุญแจมากโอเคไม่มีข้างหลังนี้ ป้าเจงจะจำไว้ว่าตรงนี้ต้องมีนะช่วยกันจำนะโอเคตรงนี้มันจะมีนะครับ เดี๋ยวพี่ออกไปดูข้างนอกก่อน ลาดราว เดี๋ยวได้ยิน
<laughs>
เฮ้ย
เอาน้ำปลาเชง
โอ้ตกใจ โอ้โหด น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
ใช่แล้ว กำลังมันอยู่เลยครับ
โอเค
ขวาร้ายซ้ายดี
นี่ได้กุญแจแล้วเจอกุญแจแล้วเรียบร้อย น้ำปลาเชงน้ำปลาเชงอยู่ตรงนี้โอเคเราจะจำไว้น้ำ
น้ำปลาเชง เอา เย้น้ำปลาเชงต้องเอาแล้วทีนี้เฮ้ยรูปภาพอะไรเมื่อกี้
อันไหนเดี๋ยวมันมานั่นแกล้งโดนกัดแล้วกระโดดไม่ได้
กระโดด
เราเสียงดังเกินไปมันเลยตามเรามาโอเควิ่ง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  เฮ้ยเราจะวิ่งเราตามเราทันน่ะ ไม่ทันหรอกไอ้หนู คนละระดับกันแล้วน้อง โอเคนะครับห้องนี้น่าจะเป็นห้องหลอกนะฮะเท่าที่ผมจำได้แต่เราจะเข้าไปนะฮะ มันเป็นห้องหลอกขอ
เฮ้ย
ละ
ผีเหรอ
ผี นี่แหละคือ slendrina และพี่ว่า ในนี้มันเป็นห้องหลอกเรานะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับ เสียดายกุญแจมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรตรงนี้ เราต้องไปหากุญแจแล้วตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ไม่ใช่ทางนี้โอ้โหน่ากลัว
น่ากลัว
ในพี่บอกว่าพี่จำน้ำป่าเชงได้ไม่เห็นเลยอ่ะ
จำได้อยู่พี่ไม่ได้เข้าไปไง แต่ตอนนี้พี่ขอหากุญแจก่อนนะ กุญแจมันสำคัญกับเราเพราะว่า
ให้เราเปิดทางได้
ใช่ ตอนนี้เราไปทางนี้ก่อน ทางนี้เราก็เข้าไปแล้วใช่ไหม
มีน้ำป่าเชง
น้ำมะเชงเราใช้ไปแล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็ล็อกโอ้ยเต็มเลยหัว
เฮ้ย
ตรงนี้เราก็ใช้ไปแล้วน้ำปลาเชง โอเคเราจะไปด้านหน้าเลยนะครับ เนาะ โอเคในนี้น่าจะมีน้ำปลาเชงสักหน่อยนะ ไม่มี โอ้ยเลือดก็จะหมดเดี๋ยว เราต้องวิ่งให้ได้เราต้องไม่ตายนะฮะ เปิดมา ขอน้ำปลาเชงหน่อย ข้าต้องการข้ากำลังเป็นโรคหัวใจ
โอ้ยขึ้นไปนี่
เห็นอยู่นึง
บันไดที่เราจะขึ้น
ปกติตรงนี้มัน
มันมีน้ำป่าเชง
จำได้อยู่
น้องเห็น บ้านของ slendrina
ไปด้านนี้ก่อนเนาะ
เหมือนที่เราเคยไปเนี่ยเปิดก่อน
เราต้องหากุญแจไปเปิดหา
พี่
โอเคได้กุญแจแล้ว
เปิดอีกอันนึง ไม่เห็น
ไม่มี อันนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอ้โหย เหมือนบ้านนี้เหมือนกับฆาตกรโรคจิตนะฮะ มีโซ่มีอะไรนี่ล็อกแขนล็อกขาเหมือนกับ ทารุณนะฮะ โรคจิตจริงๆเลยนะฮะโอ้โห ไม่แน่ฮะบ้านนี้อาจจะโดนฆาตกรรมตายก็เป็นได้นะครับ แต่ในนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับหลังจากที่เรามาสังเกตการดูแล้วนะฮะ ไปต่อกันเลย
เฮ้ยเมื่อกี้หนูเห็นรูป slendrina
ใช่นี่ slendrina นี่คนนี้แหละ slendrina เฮ้ยน่ากลัว ไป
น้องว่าน้องจะเห็นอีกนะ
โอเคบ้านนี้โอเคห้องน้ำ ห้องน้ำมีแต่เลือด
เลือด
ตายแล้วเลือด โอเคในนี้มีอะไรไหม
เลือด
ไม่มีนะ โถส้วมก็มีแต่เลือดฮะ
เลือด นี่พี่วอพี่จะเปิดประตูนี้ให้ได้
เดี๋ยว
พี่น้อง
เราต้องหาน้ำยาก่อน
กุญแจ
ไม่ต้องใช้ก็ได้
เรียบร้อย นี่ไงน้ำยาเรียบร้อย โอเค ห้องนี้เปิดไม่ได้นะฮะ โอเคห้องนี้เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องซักรีดนะครับ
เลือด
ห้องซักรีดมีแต่เลือดเลยนะฮะ ในนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ บนเพดานบนอะไรก็ไม่มีนะ โอเคออกไปเลย เดี๋ยวขอดูนี้ก่อนโอเคไม่มีอะไรนะ โอเคห้องนี้เรายังไม่ได้ไปฮะ โอเคมีน้ำปลามีน้ำฉีดยาอยู่นะครับ เราจะมาเปิดทีละอันกันดูนะฮะว่ามีอะไรหรือเปล่านี่ไง โอเคมีอะไรอีกไหม
เลือดอ่ะ น้องเห็นเลือด
ไม่มี มีแต่เลือดอะ
นี่
ตู้ ไม่มีนะ
ทุกอย่างว่างเปล่าอ่ะ
แล้วก็จำไว้นะตรงเก้าอี้นี้มีน้ำยานี่นะจำไว้ เราต้องเอากลับมาเอา โอเคในนี้ไม่มีอะไรนะ เราจะมาเข้าโอเคนั่นแจ้งไงเจอแล้ว
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โทรทัศน์เปิดเองอ่ะ
มันเป็นหน้าคนด้วย โอเคในนี้ไม่มีอะไรนะเอานั่นไงนั่นไง
หน้าน้องเห็น
กุญแจ เราต้องสังเกตให้ดีช่วยกันดูด้วย เอาทำไมกดไม่โดนกุญแจโอเคโดนแล้ว โอเค
นั่นไงนั่น
เห็นอยู่เห็นอยู่เป็นน้ำปลาเชง คือในนี้ไม่มีอะไรนะ
ตรงนี้อ่ะ
ห้องนี้ เฮ้ย ตัวอะไรแก้ว
ลูก
โอ้ โอ้โหกระโดดใส่แล้วก็หายไปฮะ
น้องของ slendrina นะ
โอ้โห
นี่คนนี้ตัวยาว
เฮ้ย เดี๋ ยวตัวนี้ตัวยาวมากเลยอ่ะใครอ่ะ
ข้าว
โอ้เป็นพ่อเหรอ มีเสียงคนร้องมีเด็กน้อยด้วย มีแต่แมงมุมมีปีศาจดูรูปสิมี slendrina แต่คนนี้ไม่มีหน้านะฮะคนผู้ชายเมื่อกี้นะครับ น่าจะไม่มีหน้านะฮะหน้าหาย โอ้โหหลอนจริงหลอนจริงครับภาคนี้
ไม่อยากดู
โอ้ยนั่นไงตัวสูงมากเลยมันเป็ดเลยอะ โหเราต้องเอาน้ำยาแล้วน้ำยา โอเคเรียบร้อย โอเค
ก็ดูดิ
ห้องนี้ห้องนี้ปิด ห้องที่ปิด เราต้องไปหากุญแจแต่เราเอากุญแจหมดแล้วนะ
เฮ้ย เมื่อกี้หนูเห็นอะไรนะ
กุญแจเราหาหมดแล้วเนาะในนี้เนาะ
ไม่อ่ะเมื่อกี้น้องก็พอดีจะเห็นนะ
มันหมดแล้วกุญแจมีแต่น้ำยาหมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้างล่างก็ได้นะฮะ
ไม่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรนี่ใครนี่ ตรงประตูฮะมีอะไรออกมาบักๆฮะโอ้โหน่าจะเป็นไม่เข้าไปแน่นอนนะเดี๋ยวพลังลด โอเคตอนนี้เราก็ไปหาส่วนที่เหลือนะฮะ แต่เราต้องหากุญแจให้เจอนะครับ โอเคในนี้ ไม่น่าจะมีอะไร โอเคเราจะออกไปแล้วนะครับ ในนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะไปสำรวจทางนี้ก่อนนะครับ สำรวจทางนี้ก่อน โอเคทางนี้เราเข้าไปแล้วนะฮะ ตรงนี้เราก็เข้ามาแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้โหเดินผ่านหน้าไปเฉยเลยนะฮะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ในนี้ขอเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่ใจนะฮะ โอ้ย slendrina โอ้โห มาแบบตาโบมากเลยอะ
ขนลุกเลยอ่ะ ดูแล้วขนลุก
โอเคเรียนกลางเราไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เอาโอเค มันหากุญแจได้ยากมากเลยนะ จะหากุญแจก่อนนะครับ
หากุญแจยาวให้ได้ก่อน
โอเคทางนี้ทางตรงกลางเราไปแล้วเราแต่ทางข้างๆนะครับ ที่เรายังไปไม่หมดนะฮะโอเคเราต้องหากุญแจ โอเคได้แล้วครับหนึ่งกุญแจหนึ่งนะฮะ อยู่ดีๆก็ได้กุญแจมานะครับ อยู่ดีๆมันก็เพิ่มมาให้ โอเคเมื่อกี้ห้องเป็นห้องหลอกนะ ห้องนี้เราได้เข้าไปแล้วไม่มีอะไรนะครับ ขอเข้าไปดูอีกทีเผื่อเราพลาดนะครับ ไม่มีนะ ดูด้วย ไม่มีนะครับโอเคเราจะไปแดนกลางกันบ้างนะฮะ ตรงนี้ก็
เข้าเลย
ขอเช็คมีน้ำยานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอานะครับ
ไม่พลังเราลดแล้วนะ
ลด เดี๋ยวค่อยมาเอาลดแค่นิดเดียว ขอให้มันลดเยอะกว่านี้ก่อนโอเคห้องนี้ นั่นฮะเรียบร้อยครับผมมี เหลืออีก2นะครับ อีก2อัน สู้ๆนะฮะ ห้องนี้มีอยู่กี่อัน มีแค่อันเดียว ไม่มีอะไรเดี๋ยวขอ กุญแจเถอะ โอ้โหโหโอ้โห slendrina โอเคเราเข้าไปเอาน้ำยาฮะ เพิ่มพลัง เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวก็เจออีกตรงนี้แหละ
เดี๋ยวได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียง
ก็เสียงรอยเท้าเราไง
อุ้ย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  ตัวนี้เรายังตัวนี้เราเข้ามายัง
น้องเข้าแล้ว
เข้าแล้วแล้วเราเช็คเรียบร้อยหมดยัง
หมดแล้ว น้องว่าเราไม่เห็น
โอเคนะ โอเคเราจะไปทางนี้กันเลยนะฮะ ทางนี้เรายังไม่ได้เข้ามาแล้วนะ โอเคเป็นทางเดิมนะครับ
ขึ้นบันไดอีกไหม
เดี๋ยวอีกนิดนึง ตอนนี้พี่ขอจำก่อนนะ ตอนนี้หากุญแจไม่เจอตรงนี้แล้วก็มาแล้วเนาะ ทางตรงนี้เรามาแล้วนะ จำได้ไหม
จำได้
อ่าฮะ ตรงนี้เราก็เปิดมาเมื่อกี้นะเราเฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
มันมาก
โอเคในนี้ไม่น่าจะมีอะไรโอเค จะมาทางนี้กันบ้าง ตรงนี้ก็เข้ามาแล้ว น่าจะไม่มีอะไรนะslendrina ตามหลอนเราจริงๆฮะ
เราไม่เห็นแมงมุมเลยอะ
นี่ไงมันมาแล้ว พูดถึงทำไมแก้วมันมาเลยโอ้โห โอ้โหเบ็ดก็จะหมดอีก เวลาจริงๆนะฮะ โอ้โห slendrina เต็มๆหน้าอีกมึงจะพิษจะโผล่ก็โผล่ไป โดนกัดไปทีนึงนะครับ ไป
ขึ้นบันได
นั่นแหละพี่กำลังจะไปขึ้นบันได
ไม่ชอบบันไดอีกแล้ว หนูเกลียดบันได
อะไร
แต่ว่ากูกินอีกลวงหมดไส้เด้อ
ตอนนี้เรามาหานะฮะ โอเคน้ำปลาแช่งหน่อย ตายแล้วเราจะกำลังจะตาย โอเคเรียบร้อย ขอกุญแจสักหนึ่งดอก จะชนะอยู่แล้ว
เลือด เลือด
บอล slendrina มีเลือดเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ โอเคเราจะรีบไปหาแล้วนะครับ เราจะรีบไปหา ของมา
พี่ลงทำไมอ่ะ
ลงไปสิลงไปหากุญแจมา ตอนนี้ไม่มีกุญแจเลย โดนไอ้นั่นมันไล่เมื่อกี้โอเค ตรงนี้เราก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยว
ตรงกลางตรงนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเลย มันล็อกอ่ะเราต้องหากุญแจแก้ว
เรียกฝั่งนี้ดิ
ฝั่งนี้เราก็ไปแล้ว
ไปแล้วลองแล้ว เผื่อลืมอะไรอ่ะ
เกมนี้หากุญแจยากมากเลยอ่ะ
แล้ว
ตรงนี้เราก็เล่นแล้วตรงนี้เราเข้ามาแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันเห็นเราอีกแล้ว มึงจะกัดอะไรนักหนาเนี่ย เรื่องจริงเนี่ยจับบีบคอเตะแม่งคอหลุด
เด็ก
แล้วฝั่งนี้
เกมนี้มันเล่นมายากๆนะครับผม มันยากตรงที่หากุญแจนี่แหละ ผมหามัน10 รอบ20 รอบยังไม่เจอกุญแจเลยนะครับ
ให้คนเทเจ เราไปเถอะครับ
ขอกุญแจขอกุญแจ
น้องน่าจะเจอนะตรงนี้
ไม่เจอไม่เจอ กุญแจอยู่ไหนอะฮะ หาเป็นพันรอบแล้วนะครับผมหาทั่วเลยนะฮะ ในนี้เราก็เข้ามาก็ไม่เจออะไรเลยนะฮะ กุญแจอะไรก็ เกมนี้นะฮะ หากุญแจจนหัวร้อนนะครับผม
นี่น่ะ
ไม่รู้จะหายังไงแล้วนะฮะแถมห้องล็อกเยอะมากเลยนะครับ ผมว่าน่าจะมันย่ามจะมีไม่ครบนะฮะ มึงกัดอะไรนักหนาวะ ไอ้ผีห่านี่กูกำลังโห กำลังหาอยู่นะครับ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มันไปยัง ไม่มีอะไรเลยนะครับ
มาแล้ว
เว้ย slendrina
บ้าน slendrina ดิ
นี่มันเห็นเราอีกแล้วโอ้โห ใส่เกงในเดินอีก
ใครอ่ะ
เนี่ยเราหาตั้งเนาะน้องแก้วเนาะ
ใช่อ่ะ
ผมหาจนไม่รู้จะหายังไงแล้วนะฮะตอนนี้กุญแจนะครับผม หาทุกห้องแล้วนะฮะแต่บางห้องมันก็ล็อกอยู่นะฮะแต่กุญแจนั้นมันหายากมากเลยนะครับ นั่นไง slendrina ออกมาแล้ว ก็ล็อกอีกเห็นไหม แล้วหากุญแจมันหายากจริงๆนะครับ
น้องไม่
สงสารคนเล่นหน่อยนะฮะผม ปล่อยเกมมาอะไรอย่างงี้นะครับผมว่าเกมนี้ไม่น่าจะสมบูรณ์นะฮะ ผมหาทุกซอกทุกมุมแล้วนะฮะ กุญแจหายากมาก กำลังจะตายอีกแล้ว มันเห็นได้ไงวะมันหันหลังอยู่อะ โอ้ ห้องนี้เราก็เข้ามาแล้วนี่หว่า ห้องนี้ก็ เอาเจอมันอีกแล้ว slendrina ก็อีกแล้ว กำลังจะตายแล้วตอนนี้ โอ้โหกดดันให้เข้ามาห้องนี้อีกแล้วนะฮะ
เย้ ห้องนี้มีพลังเยอะ
ห้องนี้ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คให้มัน เห็นทุกอย่างก่อนนะฮะตอนนี้โอ้โหตาย โอเคนะผมก็ คงทำได้แค่เท่านี้นะฮะพอดี ผมกับน้องๆนะครับใช่ไหมพากันเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับผมก็เราหาจน
ใช่
ไม่รู้จะหากุญแจยังไงเนาะหาจนหมดแล้วนะครับผมมันหากุญแจได้ยากมาก ยากจริงๆนะครับผมส่วนใครที่เล่นจบก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะครับผมว่ากุญแจอยู่ตรงไหนนะฮะผมส่วนผมยังเล่นไม่จบนะฮะแต่ผมว่าจะมาต่อให้จบแต่ก็หากุญแจไม่เจอนะผมเพราะว่ากุญแจหายากจริงๆนะฮะผมหาทั่วหมดแล้วนะผมแล้วก็ โดนตอแยอีกนะฮะผมโดนไอ้แมงมุมมันตอแยอีกนะฮะ ก็ทำให้ผมต้อง จะจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่เล่นไม่จบนะฮะแต่ แต่ถ้าใครเล่นจบนะผมก็อย่าลืมนะผมบอกผมมาได้ด้วยนะครับผมว่าต้องเอากุญแจตรงไหนอะไรประมาณนี้นะผมกับน้องๆวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมแล้วเจอกัน part หน้านะผมนะโอเคนะครับผมบ๊ายบายนะฮะเอาบ๊ายบายหน่อยแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันสวัสดีครับผม